ไอ้คนอย่างฉันมันไม่เอาไหน จะรักชอบใคร ไม่เคยสมหวัง จึงมานั่งเศร้า ผ่านไปเป็นปี หัวใจดีๆ เห็นที่จะเน่า เฝ้าคอยปีแล้วปีเล่า สาวน้อยสาวใหญ่ ไม่เคยจะสน จีบหญิงไม่เป็นไอ้คนเช่นฉัน ทำไรขุดมัน กลางแสงตะวันฝ่าฟันแดดฝน แต่เรื่องความรักอกหักช้ำใจไม่รู้กี่หน ต้องหาอาจารย์สักคน ร่ำเรียนตำรา วิชาหาเมีย ปีนี้อายุก็ปาเข้า26ดวงกำลังตก คิดแล้วกลุ้ม ซะจนอ่อนเพลีย การงานการเงินสาหัสเหลือเกินช่างน่าละเอีย แทงหวยก็มีแต่เสีย หาเมียคงหมดปัญญา หัวใจของฉันนับวันท้อแท้ ประเทศย่ำแย่ เศรษฐกิจจมทับถมเข้ามา อยู่ตัวคนเดียวอดมือกินมือจนหูชา มีเมียก็ดีหรอกนะ แต่กลัวจะพา มาอดนะด้วยกัน